รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดย L'Oreal Follicare
นี่ หนูนิด ดูสิเนี่ยมาอยู่ได้ยังไงคอนโดโทรมๆเก่าๆอย่างเงี้ยอุ้ยนี่ถ้าเป็นเจ๊นะ เจ๊ไม่อยู่หรอก ดูอย่างเจ๊นี่เห็นไหมนี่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  เอาอย่างนี้ดีมะ เจ๊อะจะหาผัวฝรั่งให้การมีผัวฝรั่งอ่ะ มันเป็นการหาเงินอีกอย่างแบบทางลัดเอาแบบรวยๆเป็นเจ้าของโรงแรม กิจการใหญ่โตเลยนะไอ้อย่างฝรั่งกระจอกกระจอกโอ้ยเจ๊ไม่หาให้หรอก
โอเคเลยเจงั้นรีบจัดมาเลยเท่าไหร่นิดใจไม่อั้น
ได้อยู่แล้วแม่
หนูนิด เธอคิดว่าการมีแฟนต่างชาติจะทำให้เธอร่ำรวยและมีความสุขดังค่านิยมที่หลายคนทำกัน
ลิฟต์เมืองไทยที่มันมันช้าช้าจริงๆเลยนี่เหมือนลิฟต์ฝรั่งเลยโอ้ยอารมณ์เสีย
อ้าวหนูนิด ไปไหนมา
ไปเรียนภาษาอังกฤษมาค่ะ no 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 ต่อไปนี้นะคะห้ามเรียกหนูนิดไม่เนียหนูนิดเรียกว่า nanny โอเคลองดูสิคะ nanny
นัน
นี่ yeah correct โอเครีบมานะบ๊ายบายค่ะ
นางคางคกขึ้นวอ คิดจะหาผัวฝรั่ง ไปกินตะขบให้ได้ก่อนเถอะ
โอ้ยเธออย่าไปว่าเขาไปไปเถอะเขาชอบอะไรก็ช่างปล่อยเขาไปเถอะ
หลังจากนั้นทุกคืน หนูนิดก็เอาแต่ฝันถึงวันที่ตัวเองจะร่ำรวย และรอวันที่สามีต่างชาติจะมา
นี่หนูนิด เจ๊อาจจะบอกข่าวดี
อะไรเหรอเจ๊
ไอ้ผัวฝรั่งของนิดน่ะกำลังบินมา
จริงเหรอ ดูสิว่าคนแถวนี้นะ จะเรียกนิดว่ายังไงโอ๊ยตายแล้วกลายเป็นมาดามนันนี่ โอ๊ย My God
อ้าวหนูนิด อุ้ย แนนนี่ เป็นไรคะ
โอ้ยพี่ไม่ต้องแนนน้องแนนนี่เรามันหลอกหนูมันหลอกหนูอ่ะ
เอาแล้วใครหลอกหนูล่ะลูก
ก็นางเจ๊จันนะสิมันบอกว่าผัวฝรั่งหนูมาถึงแล้วอ่ะแต่หนูก็จ่ายเงินมันไปแสนหนึ่งมันหายหัวไปเลยอ่ะ โอ้ยฝรั่งขี้นกสักตัวยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ในสังคมไทยตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะสังคมชนบท จะมีความ ความใฝ่ฝันในเรื่องนี้เยอะมากจนกลายเป็นกระแสเป็นกระแสของการอยากรวยทางลัดแต่งงานกับคนรวยแล้วสุดท้ายเนี่ยบางทีสิ่งที่เขาฝันไว้ก็อาจจะไม่เป็นจริงการที่จะร่ำรวยการที่จะมีเงินทองอย่างแท้จริงนั้นมันต้องอาศัยบนพื้นฐานความอดทนอดออมความเพียรพยายามที่จะสร้างฐานะขึ้นมาด้วยกำลังของเราเองเรามองดูว่าเห็นไหมว่ามันไม่มีความแน่เที่ยงแท้แน่นอนในเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรายังหวังลาภลอยกับการที่จะมีฐานะ ผ่านกระบวนการคิดฝันโดยทางลัดอย่างนี้มันมีแต่ความทุกข์ที่รออยู่ข้างหน้า การที่จะมีเงินทองอย่างแท้จริงนั้นอาศัยบนพื้นฐานความอดทนอดออมความเพียรพยายาม